ไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูคลิปการต่อสู้จากทางเซิร์ฟเวอร์จีนนานมากๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดให้เพื่อนๆได้รับชมกันสักหนึ่งคู่ บอกเลยว่าศึกดวลเดือดครั้งนี้เป็นอะไรที่ดุเดือดและมันมากๆ
Okay.
เนื่องจากพลังรบโดยรวมทั้งหมดของแชมป์นะตัวเกมตอนนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน การโจมตีจากตัวละครแต่ละตัวหนักๆเน้นๆอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนจากที่ได้มีตัวละครใหม่ๆระดับ SSR บวกเข้ามาในตัวเกมเยอะแยะมากมาย วันนี้กระผมเองก็อยากจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาดูศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเวอร์กันซะบ้าง เพราะตั้งแต่เจ้าตัวแฟลชประกายแสง
Okay.
SSR บวกมันเข้ามารู้สึกว่าผมไม่ได้จะทำคลิปศึกดวลเดือดเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้มาทำสักหนึ่งคลิปเพื่อที่จะได้เป็นการอัปเดต meta หลักๆของทีมเซิร์ฟเวอร์จีนว่าตั้งแต่มีตัวละครอัปเดตใหม่เข้ามาต่างๆนานาอย่างเช่นพิกก็อต SSR บวก ราชาใต้ดิน SSR บวก รวมไปถึงเกโรเกโรระดับ SSR บวก ตัวละครหลักๆภายในเซิร์ฟเวอร์จีนเขาเลือกใช้ตัวไหนมาลงในทีมกันบ้าง และที่สำคัญภายในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆจะได้เห็นความโหดของเจ้าตัวโกเคสึระดับ SSR บวกแบบเน้นๆ เริ่มแรกเดี๋ยวเรามาดูตัวละครจากฝั่งผู้ท้าชิงกันก่อนเลย คอหลักเกริวกันชุบ SSR บวกห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง แฟดประกายแสง SSR บวกห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง กาโร่ SSR บวกห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง อะตอมิก SSR บวกห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง เกโรเกโร SSR บวกห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง และตบท้ายด้วยตัว damage หนักๆแบบจัดจ้านโกเคสึ SSR บวกห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง ส่วนตัวละครของแชมป์ในสัปดาห์นี้จะมีตั้งแต่นกไฟฟินิกแมน SSR บวกห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง แฟดประกายแสง SSR บวกห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง โกเคสึ SSR บวกหกดาวเหลืองห้าดาวม่วง คอหลักของทีมเกริวกันชูบ SSR บวกหกดาวเหลืองห้าดาวม่วง เกโรเกโร SSR บวกห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วง และตบท้ายด้วยเจ้าตัวกาโร่ SSR บวกหกดาวเหลืองห้าดาวม่วง โดยรวมจากเท่าที่เราดูทั้งสองทีมนี้รู้สึกว่าจะไม่มีใครเลือกใช้ราชาใต้ดิน SSR บวกกันเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่า meta ณปัจจุบันตอนนี้เขายังเน้นความเร็วกันอยู่ อีกทั้งมันยังมีเจ้าตัวเกโรเกโร SSR บวกที่สามารถใบ้ ulti จากฝั่งศัตรู เพราะฉะนั้นราชาใต้ดิน SSR บวกตัวนี้อาจจะไม่ได้แผงฤทธิ์อะไรมากมายในสัปดาห์นี้ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีตัวละครตัวนี้มันจะโหดและเก่งได้ต่อเมื่อเขาใช้ ulti เพื่อที่ทำให้ฝั่งศัตรูนั้นติดสถานะเผาไหม้เท่านั้น หากมันไม่สามารถใช้ ulti ได้บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรใดๆกับทีมเลยนะ ส่วนเจ้าตัวละครพิกก็อต SSR บวกที่เขาแจกฟรีรู้สึกว่าตัวนี้จะไม่มีใครหยิบมาเล่นเลย เนื่องจากรายละเอียด skill ต่างๆของเขามันไม่ค่อย work หากมาเทียบกับนกไฟ SSR บวกตัวนี้จะดีกว่าค่อนข้างเยอะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวละคร damage หลักๆ ก็จะมีโกเคสึกับกาโร่สองตัวละครตัวนี้บอกเลยว่าจัดจ้าน มากๆแต่ถ้าให้เลือกเชียร์ตัวหนึ่งผมแนะนำโกเคสึ เอส เอส อาร์ บวก damage แม่งโคตรของโคตรแรงอาจจะแรงที่สุดภายในเกมด้วยเนื่องจากตัวละครตัวนี้มันคิด damage จากค่า เอช พี เท่านั้นซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าไอ้ค่า เอช พี หรือไอ้ค่าเลือดต่างๆภายในเกม One Punch Man The Strongest มันทำง่ายกว่าค่า damage ค่อนข้างเยอะและเดี๋ยวเราเข้ามาดูในการต่อสู้กันเลยดีกว่าสำหรับ turn แรกตัวละครที่จะเปิดก่อนนั่นก็คือแฟลชประกายแสง เอส เอส อาร์ บวกจากฝั่งทางด้านซ้ายมือนั่นเองจังหวะนี้ก็ปาด ulti แบบหมู่ไปเลยฮะ damage ขึ้นสิบล้านพร้อมกับเบิ้ลอีกทีหนึ่งสี่ล้านหนึ่งตัวเทียนไปโจมตีหนึ่งดอกฮะเชิญเทียนสีม่วงฝั่งตรงข้ามโจมตีกลับมาอีกหนึ่งทีและก็ต่อด้วยแฟลชประกายแสง เอส เอส อาร์ บวกจากฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาจังหวะนี้ damage เข้าแค่ห้าล้านเจ็ดแล้วก็เจ้าตัวแฟลชประกายแสงทางด้านซ้ายมือยังมีการหลบ damage ได้อีกด้วยเมื่อกี้ damage ของเขาจะเข้าแค่หนึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะแล้วก็ตอนนี้ฮะเกโรเกโร ulti เข้าไปเพื่อทำการเปิดใบหรือว่าทำให้ฝั่งศัตรูนั้นติดใบซึ่งการ ulti ครั้งหนึ่งเขาจะทำให้ติดใบได้ทั้งหมดสามตัวเลยนะถ้าเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็จังหวะนี้เชิงเทียนโจมตีไปอีกหนึ่งทีพร้อมกับเกริวกันชูไปได้อาบวกเปิด ulti ปั๊บกระหน่ำสีแดงมาทั้งทีมเชิงเทียนฝั่งตรงข้ามโจมตีมาก่อนหนึ่งล้านโดนระเบิดกลับไปอีกสามล้านหนึ่งแล้วก็จังหวะนี้โกเคสึเข้ามาเตะยอดหน้า damage ขึ้นไปเลยหนึ่งร้อยสิบหกล้านโคตรของโคตรแรงฮะสำหรับเจ้าตัวโกเคสึเตะแรงแบบเหมือนโกรธใครมาคือมันเตะแรงมากนะตัวละครตัวนี้ยิ่งถ้าได้ buff กระหน่ำสีแดงจากของเจ้าตัวเกริวกันชูมาเนี่ย damage มันก็จะทวีคูณขึ้นไปอีกแล้วก็จังหวะนี้โดนเกโรเกโรฝั่งตรงข้ามใบมาฮะติดทั้งหมดสามตัวตัวละครที่ติดก็จะมีกาโร่ เอส อาร์ บวกโกเคสึ เอส อาร์ บวกแล้วก็เจ้าตัวแฟด เอส เอส อาร์ บวกอีกหนึ่งตัวส่วนเจ้าตัวกาโร่ เอส เอส อาร์ บวกต่อให้ติดใบเขาก็ยังสามารถใช้ passive ulti ได้นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตัวละครกาโร่ เอส เอส อาร์ บวกจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่แก้ทางเกโรเกโร เอส เอส อาร์ บวกได้นะจ๊ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะว่าเขาจะทำงานกันยังไงสำหรับเจ้าตัวกาโร่ เอส เอส อาร์ บวกไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายมือหรือขวามือสามารถใช้ ulti ได้ทั้งคู่ครับผมเพราะว่ามันมาจากผล passive ติดตัว อ่ะเห็นไหมข่วนไปละหนึ่งดอกแล้วก็อย่าลืมว่าการข่วนของเขาแต่ละครั้งมันสามารถลบโล่ไม่ย่อท้อแบบพิเศษออกไปได้ด้วยหนึ่งอันนะจ๊ะและจังหวะนี้อะตอมิกมาครับผมปาดไปก่อนสิบแปดล้านพร้อมกับปาดเบิ้ลแถวกลางไปหนึ่งทีเก้าล้านสามตัดลงตัดเลือดไม่มีนะตรงกลางคือไม่โดนตัดจะโดนแค่เจ้าตัวเกริวกันชูเบอาบวกเท่านั้นที่โดนตัดเลือดไปก็ถือว่าแถวกลางดวงดีมากๆที่ได้หลบการโจมตีหรือการตัดเลือดของเจ้าตัวอะตอมิก
Okay.
เอส อาร์ บวกไปได้และจังหวะนี้กาโร่เข้ามาข่วนไปอีกหนึ่งดอกฮะแปดล้านห้าและก็ ulti มาอีกหนึ่งทีสิบสี่ล้านเข้าโกเคสึแบบเน้นๆแล้วก็เชิงเทียนเข้าไปโจมตีไม่มีอะไรมากมายนะจังหวะนี้เชิงเทียนใครระเบิดก่อนก็ถือว่าเป็นโชคที่ดีเพราะว่าเจ้าตัวเกโรเกโร เอส อาร์ บวกจะสามารถใช้ ulti ได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการใบฝั่งศัตรูนั่นเองซึ่งตอนนี้ฝั่งทางซ้ายและฝั่งทางขวาติดใบกันเกือบทั้งทีมนะมาครับผมเกโรเกโร
Okay.
เอส อาร์ บวกระเบิด ulti เข้าไปหนึ่งรอบเนื่องจากเชิงเทียนของเขาระเบิดไปแล้วหนึ่งตัวและตามต่อด้วยเกโรเกโร เอส อาร์ บวกฝั่งทางด้านซ้ายมือเข้าไปใบอีกหนึ่งดอกครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ฝั่งทางขวาติดไปแล้วสี่และกาโร่เข้าไปข่วนเกริวกันชูบ เอส อาร์ บวกหายไปเลย การบงการใบโยกย้ายมาอยู่ที่กาโร่ เอส อาร์ บวกอีกหนึ่งตัวอาจจะติดตั้งแต่ turn ที่แล้วนะแต่ผมไม่ได้สังเกตยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยโอ้โหแล้วก็รอบนี้โกเคสึเข้าไปเข่าเข้าหน้าอย่างเดียวถ้าเกิดได้เตะอาจจะหายนะครับสำหรับตัวละครฝั่งทางด้านขวามือแถวล่างเกโรเกโรเข้ามาใบกันเหมือนเดิมครับผมซ้ายขวาซ้ายขวาใบกันให้เต็มที่ฮะณจุดๆนี้กาโร่ เอส เอส อาร์ บวกเข้าไปควรแบบธรรมดาเอาหายไปเลยฮะโอ้โห ต่อยแรงอยู่เหมือนกันนะเกโรเกโร เอส อาร์ บวกทำการฮิวเลือดกันขึ้นมาครับผมแล้วนกไฟฟีนิกแมนจังหวะนี้ได้เฉิดฉายสักนิดนึงนั่นก็คือการคีบเจ้าตัวแฟด เอส อาร์ บวกออกจากสนามนั่นเองนานๆเราจะได้เห็นการคีบทั้งทีนะเพราะปกติแล้วคนที่เล่นเจ้าตัวนกไฟ เอส อาร์ บวกเขาจะเอาตัวละครของมันเนี่ยมาใช้ในแค่เรื่องออกของการชุบชีวิตเพื่อนในทีมเนื่องจากตัวละครของเขามันจะมี passive skill ติดตัว เอส เอส อาร์ บวกที่จะสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้สูงสุดอยู่ที่หกครั้งนั่นเองจังหวะนี้โกเคสึฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาบ้างฮะเจ็ดสิบเอ็ดล้าน แรงไม่ใช่ย่อยๆฮะขนาดฝั่งตรงข้ามไม่ได้ปั้นดาวมาเยอะนะถือว่าเตะแรงได้อยู่พอสมควรแล้วก็อะตอมิกฝั่งตรงข้ามอ่ะปาดธรรมดาครับไม่มีอะไรมากมายเนื่องจากเขาติดใบนั่นเองและก็จังหวะนี้ได้ ulti เบิ้ลอีกหนึ่งทีเนื่องจากเป็นผล passive skill ติดตัวซึ่งเจ้าตัวอะตอมิก เอส เอส อาร์ บวกก็สามารถแก้ทางเกโรเกโร เอส เอส อาร์ บวกได้อีกหนึ่งตัวนะจ๊ะเอาเป็นว่าตัวละครตัวใดก็ตามที่มีผล passive ไล่โจมตีแบบ ulti ของ skill passive ติดตัวสามารถแก้ทางเกโรเกโร เอส เอส อาร์ บวกได้หมดส่วนใครที่เป็นการโจมตีแบบใช้ ulti ล้วนๆตัวละครตัวนั้นจะแพ้ทางเกโรเกโร เอส เอส อาร์ บวกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งตรงข้ามตัวละครเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฝั่งซ้ายมือคือยังเหลือแบบแน่นๆฮะเนื่องจากเขามีนกไฟฟินิกแมน เอส เอส อาร์ บวกนั่นเองแล้วก็เกโรเกโรไปอีกแล้วฮะทำการติดใบเหมือนเดิมวน loop กันแบบนี้แบบชิวๆและปิดฉากด้วยเจ้าตัวโกเคสึ เอส เอส อาร์ บวกกระแทกหน้าไป ยี่สิบหก ล้านเรียบร้อยครับคุณผู้ชมนี่แหละครับที่จะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเจ้าตัวราชาใต้ดิน เอส เอส อาร์ บวกไม่ได้ลงไปสู้อยู่ในสนามศึกดวลเดือดข้ามเซิร์ฟเพราะว่าถ้าเกิดมันโดนใบจากเกโรเกโร เอส เอส อาร์ บวกขึ้นมา skill ของเขาไม่มีอะไรที่ใช้งานในสนามได้เลยนะเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังรอตัวละครตัวไหนเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยอยู่สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ส่วนตารางตัวละครต่างๆเท่าที่ผมอัปเดตได้ล่าสุดก็จะมีประมาณนี้ยังไงเพื่อนๆก็สามารถดูเป็นแนวทางกันได้อยู่สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ทีมงานเซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์ซีเลยว่ามันจะเอาตัวละครตัวไหนรัดเข้ามาก่อนตัวละครตัวไหนขายเป็นเงินตัวละครตัวไหนเอามาแจกฟรีแล้วแต่ทีมงานจะจัดการเลยจ้าสำหรับสุดท้ายนี้ก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน